สวัสดีค่ะ พบกับครูแอน นริศา สิงห์โทราชนะคะ วันนี้แอนมีเรื่องราวของความขัดแย้งมาแชร์ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าในองค์กรหรือในแผนกของเพื่อนๆมีความขัดแย้งไหมคะ วันนี้ค่ะแอนเอารูปแบบของความขัดแย้งที่มักจะเจอในที่ทำงานทั้งหมด 4 แบบมาแชร์พวกเราฟังพร้อมกับวิธีการที่จะช่วยแก้ปัญหานะคะ มาฟังกันเลย ถ้าความขัดแย้งไหนที่มันตรงกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ก็ลองเอาวิธีการแก้ปัญหาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ความขัดแย้งเรื่องที่1ที่มักจะเกิดขึ้นก็คือความขัดแย้งในเรื่องของงาน เช่น สมมุติว่าแอนต้องทำงานชิ้นหนึ่งหรือเก็บรวบรวมข้อมูล1ข้อมูล และทุกๆสิ้นเดือนต้องส่งต่อให้กับเพื่อน ปรากฏว่าแอนไม่ส่งข้อมูลให้เพื่อนได้ตรงเวลา เพื่อนในแผนกก็ต้องไปส่งงานช้าเป็นลำดับถัดไปคือเป็นแบบต่อเนื่องกันไป ทำให้งานของเพื่อนล่าช้า อันนี้ก็คือความขัดแย้งที่เกิดจากงานที่เราทำร่วมกันกับเพื่อนในแผนกหรือต่างแผนกหรือในองค์กรนะคะ คราวนี้วิธีการแก้ปัญหาที่แอนจะนำเสนอมีอยู่2ข้อนะคะ ข้อที่1คือทุกคนหัวหน้างานนะคะ หัวหน้างานจะต้องบอกลูกทีมทุกคน ว่า หน้าที่ของแต่ละคนมีหน้าที่อะไร ทุกคนจะต้องรู้หน้าที่ของตัวเองให้ชัดเจน 2 ค่ะ หัวหน้างานจะต้องชี้แจงเรื่องของ deadline ในแต่ละงาน เพื่อให้แอนก็รู้ deadline เพื่อนก็ได้รู้ deadline นะคะ ต่างคนต่างรู้และ เคารพใน deadline ของกันและกัน เมื่อทุกคนรู้และเคารพใน deadline ของกันและกัน ก็จะสามารถทำงานให้กับเพื่อนได้ตรงเวลานั่นเอง ความขัดแย้งข้อที่2ที่มักจะเกิดขึ้นก็คือ ความขัดแย้งระหว่าง หัวหน้างาน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ส่วนมากเรื่องของหัวหน้างานจะเป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนกัน หัวหน้างานสมมุตินะคะ หัวหน้างานเรามี2คน หัวหน้างานคนนี้เป็นหัวหน้างานที่มีความจริงจังขึงขังเคร่งเครียด เวลาสั่งงานอะไรแบบโชะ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 นะคะ แต่สไตล์ของหัวหน้างานอีกคนนึงในแผนกของเราอาจจะเป็นสาย ประนีประนอม ใจดี ยืดหยุ่นได้ ทำให้ลูกน้องในแผนก เพื่อนๆว่าจะเทไปสายไหนคะ ก็ต้องเทไปสายประนีประนอมใช่ไหมคะ คราวนี้ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งว่าชอบหัวหน้างานคนนี้มากกว่าไม่ชอบงานหัวหน้างานคนนั้นนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาที่แอนนำมาฝากในวันนี้ก็คืออันที่1มี3วิธีนะคะ อันที่1คือ ทุกคนในแผนกจะต้องยอมรับ ว่า มนุษย์นะคะ หรือผู้คนบนโลกใบนี้เราเองก็ต่างมีสไตล์ของกันและกัน คือไม่มีใครเหมือนใคร เราต้องยอมรับความแตกต่างและยอมรับความเป็นตัวตนของเขานะ ข้อที่2ค่ะ ตัวเราเอง เราถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนะคะ คุณก็ควรที่จะรู้สไตล์ตัวเอง ว่าเราสไตล์ไหน สไตล์แบบโชะโชะโชะหรือสไตล์ประนีประนอม เพราะอะไร เพื่อให้เราอะ ปรับตัวเองนะคะ ให้เข้ากับทีมว่าทีมเราชอบแบบไหน หรือจูนตัวเองมาให้เป็นแบบกลางๆนิดนึงอะนะคะ อย่าเป็นสไตล์ของเราจ๋าไปเลย ถ้าหากว่ามันเข้ากับทีมไม่ได้ ข้อที่3ค่ะ บางครั้งเราอาจจะต้องปรับสไตล์ของตัวเองเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ บางครั้งเราอาจจะต้องปรับตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น หรือนุ่มนวลขึ้น ประนีประนอมขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าลูกทีมของเรา เขาชอบหัวหน้างานสไตล์แบบไหนด้วยนะคะ ข้อที่3ค่ะ ความขัดแย้งที่มักจะเกิดคือความขัดแย้งในเรื่องของสไตล์การทำงาน อันนี้เชื่อว่าทุกที่จะมีนะคะ และแอนก็เคยเป็น เช่น สมมติว่าเพื่อนในแผนกของเราเนี่ย เป็นคนที่ชอบทำงานแบบเร็ว ชึบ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  เสร็จ แล้วให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ไปทำงานอย่างอื่น แต่กับเพื่อนบางคนอาจจะชอบทำแบบ ละเอียด เรียบร้อย ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ คือนึกออกไหม เพื่อนๆน่าจะพอมองภาพออกนะคะ คือสไตล์การทำงานไม่เหมือนกัน คราวนี้วิธีการแก้ปัญหามีอยู่2วิธีค่ะ วิธีที่1เราต้องเคารพ สไตล์รูปแบบของผู้คนที่แตกต่างกัน เราก็จะไม่เหมือนเพื่อน เพื่อนก็จะไม่เหมือนเรา เพราะเราเกิดมาจากคนละที่เกิดมาจากคนละแหล่ง นะคะ คราวนี้ การที่เราเติบโตแล้วก็หล่อหลอมเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว1นะคะ ลองเคารพแล้วก็ยอมรับในสไตล์ของเพื่อนนะ วิธีที่2ค่ะ เราทุกคนเนี่ยทำงานเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายให้มองเป้าหมายเป็นหลักนะคะ เอาละความขัดแย้งที่4นะคะ คือความขัดแย้งในเรื่องของส่วนบุคคล ความขัดแย้งส่วนบุคคลคืออะไร คือการที่ เหมือนกับว่าเวลาเราเจอผู้คนเนี่ยเราก็ไม่ได้รักคนทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราใช่ไหม เราก็ไม่ได้ชอบคนทุกคนที่เราพบเจอ แต่อันนั้นน่ะมันคือคนอื่น คนที่ไม่ใช่ คนที่เราต้องทำงานด้วยไม่ใช่ถึงว่า24ชั่วโมง มันก็24ชั่วโมงนะ เพราะว่าโอเค8ถึง9ชั่วโมงเราอยู่ที่ทำงาน ตัวเราอยู่ที่ทำงานทั้งตัวทั้งใจ แต่พอเราออกมาจากที่ทำงานเนี่ย มันก็ยังอยู่ในใจของเราแม้ที่ทำงานอะเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็แทบจะ24ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ชอบคนอื่นที่แบบเราไม่ได้ปฏิสัมพันธ์ด้วยทุกวันเนี่ย มันก็พอจะรับได้ แต่พอเราไม่ชอบเพื่อนในที่ทำงานที่เราต้องเจอในทุกๆวัน อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำตัวเองนะคะ ให้ยอมรับแล้วก็รู้สึกชอบเพื่อนของเราให้ได้ เพราะ คือเพราะถ้าคุณไม่ชอบเขาเราไม่มีความสุขที่จะอยู่กับเขาอะเราก็จะทำให้24ชั่วโมงของเราเนี่ยมันเป็น24ชั่วโมงที่ไม่สนุกไม่มีความสุขนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือ ยอมรับความแตกต่างค่ะยอมรับว่าเพื่อนของเราก็ไม่ได้มีทุกอย่างที่เหมือนเราเราก็ไม่ได้มีนิสัยหรือมีประสบการณ์ในชีวิตทุกอย่างเหมือนเพื่อนของเราเพราะฉะนั้นให้ยอมรับความแตกต่างและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือ4ความขัดแย้งที่มักจะเกิดเพื่อนๆลองเอาไปนึกดูนะคะว่า อะไรที่มันตรงกับของเราแล้วลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูค่ะสำหรับวันนี้แอนขอบคุณทุกคนมากๆค่ะหากข้อมูลที่แอนนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆมีประโยชน์กับคุณหรือว่ากับเพื่อนๆในที่ทำงานขอพวกเราช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แอนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ